สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม ใครที่กำลังมีปัญหากับการบันทึกภาพหน้าจอนะครับ อัดวิดีโอเกมที่เราชอบ ต้องการที่จะ cast เกมนะครับ หรือต้องการจะ บันทึกไฮไลท์ของเกมต่างๆนะฮะที่เราเล่นอยู่ไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย พอเราทำแล้วเกิดภาพกระตุกนะครับวิดีโอไม่สามารถนำไปใช้งานได้ มันเกิดจากอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี setting นะครับ เจ้าตัวโปรแกรมที่เราใช้กัน ก็คือโปรแกรม OBS นั่นเองครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ใช้คอมพิวเตอร์ของผมเองนะฮะเป็นตัว sample ก็คือเป็นคอมที่ไม่ค่อยแรง เป็นสเปคกลางๆนะครับ ค่อนไปทางกากเลยแหละ แต่ทำไมเราอยากเล่นเกมอ่ะ แล้วเราอยากจะบันทึกวิดีโอ ไปด้วย อยากได้วิดีโอลื่นๆมั่ง เราต้องทำยังไง ผมก็ลองผิดลองถูกมา เป็นวันๆเลยนะครับ นั่งงมอยู่ สุดท้ายก็ได้ค่าที่น่าจะ the best ที่สุดนะฮะสำหรับคอมของผมอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูเกมนะครับผม ว่าเป็นยังไง เป็นเกมที่ผมลองบันทึกไว้ก่อนที่จะใส่ค่าต่างๆนะครับ ยังไม่ได้ setting อะไรนะ ตัวอย่างของเกม World of Tanks ครับ เชื่อว่าหลายคนคงเจอปัญหาแบบนี้กันใช่ไหมครับผม ตัวเกมไม่ smooth เลย ภาพก็แตกใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวลองมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่ผมลองใส่ค่าทุกอย่างแล้วก็ลองบันทึก ในตัวอย่างเกมเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวเราลองมาชมกันครับผมว่าเป็นยังไง ดูแล้วเป็นยังไงครับผม รู้สึกลื่นขึ้นไหม สบายตาขึ้นเยอะไหมครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธี setting กันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่โปรแกรม OBS นะครับ แล้วก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับผม มาที่มุมขวาเลยครับผม เข้ามาที่ Setting นะครับ ตัวนี้ผมใช้โปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม เพื่อนๆบางคนไม่ชอบภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะ โดยที่มาที่ General ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนที่ Language ตัวนี้ครับเป็นภาษาไทย ผมถนัดแบบนี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยงงอ่ะ อันดับต่อไปนะครับเข้ามาที่วิดีโอนะครับผม วิดีโอที่ Best Resolution นะครับ ปรับเป็นขนาด Full HD 1920 x 1080p ครับผม บรรทัดต่อมา Output Scale Resolution นะครับ ก็ปรับเป็นเหมือนกัน Full HD 1920 x 1080 นะครับผม บรรทัดต่อมา Down Scale Filter ผมปรับเป็นดีที่สุดครับ ก็คือจะเป็น choice แรก ๆ เลยครับ อยู่บนสุด มาดูที่ช่องต่อไปครับ Common FPS Value ตัวนี้ไม่ต้องใส่อะไรครับผม เป็นค่า default จากโปรแกรมนะครับ ส่วนช่องต่อไปค่า FPS ผมใส่ไว้ที่ 60 ครับผม พอดีกับขนาดหน้าจอของเรา บรรทัดต่อมานะครับ เข้ามาที่ Audio ที่ Audio General นะครับ Sample Rate ตัวนี้ค่าวิดีโอค่าเสียงนะครับของวิดีโอขนาด Full HD เนี่ยจะอยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์ครับผม Channel เพื่อนๆสามารถบันทึกเสียงเนี่ยเป็นระบบ 7.1 2.1 5.1 ได้ทั้งหมดเลย ผมคลิกดูตัวอย่างไม่ได้ครับ เพราะว่าผมใช้โปรแกรมบันทึกอยู่ ตอนนี้ของผมเลือกเป็นสเตอริโอครับ นอกนั้นก็ไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไร ส่วนตัว Global Audio Device ตัวนี้จะเป็นการซอสเสียงเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ต่างๆ นั่นแหละ เรามีเสียงจากแหล่งเสียงไหนเราก็มาเลือกแล้วก็มาสามารถตั้งค่าเปิดปิดได้ที่นี่ครับผม ตัวเลือกต่อไปนะครับ Output ตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ ที่ผมได้ลองผิดลองถูกเนี่ยผมง่วนอยู่หน้านี้เป็นวันๆ ก็ลองใส่ค่าเกือบทุกค่าที่ผมไปลอง search หามาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เอาเป็น the best ที่สุดในเครื่อง กว่าจะได้ก็หมดคิดไปเยอะเช่นกันครับผม อัดแล้วลบ อัดแล้วลบไม่ได้ กระตุกมั่งเสียงไม่มาเสียงไปก่อนภาพ ภาพไปก่อนเสียงอ่ะปัญหาพวกนี้เจอเยอะแยะมากมายเลยในการใช้โปรแกรม OBS เนี่ย อ่ะไม่เป็นไร ทีนี้พูดถึงไหนแล้ว มาอยู่ที่ Output นะครับ มาอยู่ที่ Output แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเข้าที่ Recording ครับผม พอมาเข้า Recording บรรทัดแรกนะครับผม Output Mode เลือกเป็น Advanced ครับ บรรทัดต่อไป Type ผมเลือกเป็น Standard ครับ บรรทัดต่อไป Recording Path ตัวนี้จะเป็นที่อยู่ที่เราจะให้เขาเนี่ยไปเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน หมายถึงว่าโปรแกรมเนี่ยหลังจากที่เราสั่งบันทึกแล้วเนี่ยไฟล์ตัวนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกปลายทางโดยการกด browse บรรทัดต่อมา recording format นะครับ ตัวนี้เป็นสกุลของไฟล์ที่เราจะทำการบันทึก มีให้เลือกเยอะนะ แต่เป็นไฟล์ที่ผมแนะนำก็คือจะเป็น MP4 ตัวนี้เราจะได้คุณภาพของไฟล์ที่ดีเลยทีเดียว และก็ขนาดไฟล์จะเล็กมากนะครับ เหมาะแก่การนำไปตัดต่อนะครับ ในโปรแกรมอื่นๆได้อีกหลากหลายเลยแหละ บรรทัดต่อมาครับ Audio Track ตัวนี้จะเลือกช่องเสียงนะครับ ช่องเสียงหลักที่เราใช้ ตัวนี้ของผมเลือกไว้ที่ช่องหนึ่ง บรรทัดต่อมาครับ Encoder ตัวเนี้ยสำคัญมากครับ ของเพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะครับว่าพอเราติ๊กที่ลูกศรตัว encoder ตัวนี้แล้วปั๊บเนี่ย เขาจะมีให้เลือกอะไรมั่ง แต่สำหรับเครื่องผมเนี่ย มันจะมี x264 นะครับ x264 กับ NVIDIA H264 New ครับผม เท่าที่ผมทราบมาคร่าวๆ x264 มันจะเป็นการใช้ CPU ในการทำงานมากกว่า เพราะฉะนั้นก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนแนะนำมาว่าก็ลองใช้การ์ดจอครับ ตัวนี้ถ้าใช้การ์ดจอในการทำงาน ผมก็จะเลือกเป็น NVIDIA นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกตามผมเลย บรรทัดต่อมาครับ Rescale Output ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับ ไม่ต้องไปติ๊กอะไรเลย เพราะว่าจะเป็นค่าที่เราปรับจากวิดีโอตอนแรกๆแล้ว ทีนี้ข้างบนนี้เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรอีก เรามาดูที่ข้างล่างครับผม ในส่วนของข้างล่าง ในบรรทัดแรก Rate Control ให้เพื่อนๆปรับเป็น CBR ครับผม บรรทัดต่อมา Bit Rate ผมปรับไว้ที่ 20,000 kbps ครับผม Bitrate ของวิดีโอขนาด Full HD เนี่ยครับ ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 8,000 kbps แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองปรับทีละเล็กๆดูเริ่มจากนิดนึง ถ้าเกิดเป็นค่า default ของโปรแกรมให้มาจะอยู่ที่ 2,500 kbps เพื่อนๆก็ลองบันทึกตั้งแต่ค่านี้ได้เลย 2,500 บันทึกไปแล้วก็ลองมาดู บันทึกแล้วก็ลองมาดูนะครับว่าเราจะชอบขนาดไหน ซึ่งยิ่ง bitrate สูงภาพก็ยิ่งมีความละเอียดสูงนะครับ ภาพมีความ smooth เยอะ แต่ไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้นไปด้วย ถ้าปรับมากไปก็สะดุด ปรับน้อยไปก็ไม่สวยครับ ตัวนี้แนะนำให้เพื่อนๆลองปรับไปเรื่อยๆนะก่อนนะครับ ปรับทีละ100ทีละ200ทีละ500แล้วลองเรามาเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนมากที่สุดนะฮะ ส่วนของผมเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ 20,000 kbps ซึ่งผมพอใจแล้วกับค่านี้ กำลังสวยวิดีโอกำลังดูดีเลย บรรทัดต่อมาครับ Keyframe Interval ผมตั้งไว้ที่ Auto ครับ ก็คือเลข0นั่นเอง บรรทัดต่อมาครับ Preset Preset ตัวนี้ผมก็ตั้งไว้ที่สูงสุดครับ Max Quality ถ้าเกิดเรากดลูกศรเลือก Choice ปุ๊บ มันก็จะมี Quality มี Performance มี Max Performance นะครับ ผมเลือกที่สูงสุดเลยเป็น Max Quality บรรทัดต่อมาครับ Profile เราเลือกเป็น High ครับ เขาจะมี Choice ให้เลือกมี High มี Main มี Baseline เราเลือกเป็น High สูงสุดเหมือนกัน เพียงเท่านี้ครับผม มีเท่านี้ในการ Setting เครื่องของผมเองนะ ส่วน ล็อกตัวนี้ก็ไม่ใช้ ตัวนี้ก็ไม่ใช้ GPU ก็ไม่ใช้ครับ Max B Frame นี่ก็ไม่ใช้ ผมจะ setting แค่นี้ แค่นี้จริงๆ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรอีกเลยครับผม เสร็จแล้วให้เพื่อนๆทำการกด Apply นะครับ หลังจากที่ Apply แล้วก็ให้ทำการกดโอเค หลังจากนั้นให้ปิดโปรแกรมไป1ทีครับผม หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองบันทึกวิดีโอดูได้เลยครับผม แล้วก็เราก็มาดูความแตกต่างเนาะว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไง ซึ่งของผมก็จะมีตัวอย่างให้ชมนะฮะ เป็นคลิปบางส่วนบางตอนของเกม World of Tanks ครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละฮะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ World of Tanks นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปขับรถถังตะลุยครับฝ่าดงกระสุน ไปให้สุดแล้วหยุดที่การระเบิดนะครับ ว้าวเราขับล้มต้นไม้ได้อ่ะใช้ต้นไม้เป็นที่กำบัง นี่ เราซุ่มไว้ นิ่งเข้าไว้ ศัตรูจะมองไม่เห็นเรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดฉากยิงก่อน แต่มันอดไม่ได้ พลาด ว้าวหยุด นี่ไง แจ๋วเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนเราไปเฝ้าพระอินทร์แล้วหนึ่ง คุณพ่อพระเอก พระเอกพระเอกเหรอ พระเอกเหรอ เอาดิ สัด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 ก่อน ซ่อนแล้วเงียบเข้าไว้ครับดีที่สุด อุ้ยอุ้ยหน้าโผล่หน้าโผล่หน้าโผล่ เปลี่ยนที่เล่นใหม่ครับเปลี่ยนที่เล่นใหม่ก่อน เขาเห็นเราแล้ว อยู่นิ่งๆนะลูก เอาดิ อีกทั้งนั้นไหมลูก เรียบร้อย เอ้ย ยิงใส่รถไฟ ไม่โดนไม่เป็นไร ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน ไม่โดนไม่โดน นี่ มาเร็วมาเร็ว ตัวนี้น่าจะเป็นม้าเร็วนะ เป็นสเกลไว้ล่อลูกปืนนะครับ ดูลูกนี้ครับผม55อย่างน้อยก็ตัดกำลังช่วยเพื่อนเราได้นะแต่เพื่อนเราไม่น่ารอดแล้ว 6% ว่าแล้วไง เอาเดียงทั้งคู่ โอ้ แลกกันเลยปะเนี่ย ตอนนี้เพื่อนเราได้ทำการยึดฐานไปแล้วครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อย สักนัดหน่อยดิ โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมหวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะฮะให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะ รักนะครับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้โชคดีครับผมเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย